ไม่เอา
ไหน
แล้ว
อันนี้คือดินสอ เทียนถ้าน้องยีนจะเอาอันเนี้ยเอาอันนี้เทียนได้ลูกได้เอาถือก่อน มันมีกี่แบบลูกมันมีกี่แบบ น้องยีนรอแม่ก่อนสิลูก ไหนไหนน้องยีนเอามาจากช่องไหนเมื่อกี้บอกมาบอกแม่ก่อน อ๋ออันนี้ก็เทียน ไหนอันนี้ขอดูหน่อย อ๋ออันนี้เทียน16
เนี่ยเอาเสีย
อันนี้ดินสอไม้ลูกดินสอไม้ไม่เอาดีกว่าเอานี้ดีกว่า นี่
เอาไป
เดี๋ยวดูก่อนนะแม่ดูให้ เอาแม่ไปดูแป๊บนึงของพี่ อ่ะเดินเดินไปน้องยินจะดูอะไร
หนูจะอะไรของเขา
น้องยิน
หนูจะ เอา แม่หนูจะได้มาหนูต่อมา หนูจะได้ตัวต่อ
อยากได้ตัวต่อที่ไหน
เนี่ยขบวนนะ
ขอป๊าป๊า
แม่ขอป๊า
30ค่ะ
หนูเอาแล้ว
ไหนหนูอยากได้อะไรลูก
ได้เอาตัวนี้
ใช่ แต่ว่าเข้าในเน็ตก็ได้อยู่นะ
แม่อยากได้ตัวเนี้ย
ตัวนี้โอ้ยตัวนี้มันเป็นของพี่คนโตแล้วลูกน้องยินยังไม่ถึงน้องยินยังเด็กอยู่ต้องเป็นของพี่คนโตลูก อ่ะดูซิน้องยินจะเอาไหนลูก
ไม่เอาเนี้ย
อันนั้น
เอาเนี้ย
อ๋อเป็นเค้กวันเกิด เค้กวันเกิดแม่ซื้อให้แล้วนี่น้องยิน
ไม่
แม่ซื้อให้แล้วมันวางอยู่บ้าน ครับ
อะไรตรงนั้นน่ะ
อะไรล่ะลูก
มังกร
มังกรทำไมอ่ะ
อยากได้ต้นไม้ช้างแอคสลัดด้วยอ่ะ
อยากได้แอนคิโลซอรัส ไหนตังน้องยินอยู่ไหน
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยอุ้ยมีปากกาไดโนเสาร์อุ้ยมีปากกาฮีโร่ด้วย
เอามัน
นี่เห็นไหมเนี่ยแต่มันเป็นดินสอสำหรับพี่คนโตแล้วแต่น้องยีนเด็กอยู่
เดี๋ยววันนี้
อันนี้แม่ซื้อให้แล้วลูกเดี๋ยวรอเกิดก่อนเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวแม่ซื้อให้
เอาหนูเอาวันนี้
ไหน อันนั้นน้องยีนจะเอาไปทำไมลูก
ให้หนูเอาเค้ก
มันไม่มีฮีโร่เดี๋ยวไม่ต้องถอดแมสถ้าถอดแมสพี่ไม่ให้เข้าบ้านวายโอยแบบ
มา
ครับผม
คนมองอ๋อทำไมมองเห็นปากอ่ะ